ความยากก็คือหลังจากฟังเพลงจบ ความยากคือไม่รู้เลยว่าท่อนไหนเป็นท่อนไหน
ดูไม่ใช่เรื่องใหญ่ เย้เย้ ชิบหาย ดนตรียังไม่จบเลยเนื้อหมดแล้ว สวัสดีครับ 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 พ่อแม่พี่น้องครับ ผมยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะครับ กับรายการป๊อปมั้ย ช่องป๊อปมั้ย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 นะครับผม วันนี้เนี่ย เครียด เพราะว่าวันนี้ มันมี challenge มหาโหด เขาให้ผมอะ ทำดนตรี โดยที่ยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรให้ทำดนตรีเปล่าๆ ผมก็ทำมั่วซั่วขึ้นมา พอทำเสร็จปุ๊บ น้องๆเขาก็บอกว่าทั้งโต้เอ้ยเขาก็ ไปรวมตัวกันมาเขียนเนื้อเพลงมาอันหนึ่ง แล้วให้ผมเอาเนื้อเพลงเปล่าๆที่ไม่มีเมโลดี้อันเนี้ยมาใส่ในดนตรี ถามว่าทำไมถึงเครียดทำไมถึงยาก เขาเขียนเนื้อมาเปล่าๆโดยที่ผมยังไม่ได้ทำดนตรีไว้เลยอ่ะ ผมก็จะทำดนตรีไป support สิ่งที่เขาเขียนได้ไง เช่น สมมติว่าเขาเขียนมาว่า สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ผมก็จะมาเดาเป็นเช่นเป็น สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกทุกท่าน เย้ ทำอย่างนี้ได้ไง แต่บังเอิญคราวนี้มันมีดนตรีอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าเนื้อเพลงที่เขาเขียนมามันคืออะไร แปลว่าผมจะต้องพยายามยัดเนื้อเพลง พวกนั้นนะใส่เมโลดี้มาลงในดนตรีดนตรีอันนี้ให้ได้ พอผมทำอันนี้เสร็จผมต้องส่ง challenge อันนี้ต่อไปให้เพื่อนๆศิลปินคนอื่นเขาไปลองทำดูด้วยนะครับ ก็ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่า พี่ปองมึงส่งอะไรมาให้กูทำเนี่ย ก็อยากจะบอกเหมือนกันว่า กูก็ไม่รู้ว่ากูกำลังทำอะไรอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะในส่วนของผมแล้วก็รอดูว่าของศิลปินคนอื่นน่ะเขาจะออกมาเป็นยังไง พ่อคุณเอ้ย รับประกัน ว่ามันต้องบันเทิง มันจะออกมาเป็นเพลงอะไร ว้าว
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆชาว POPมั้ยนะครับผม
วันนี้ครับ Nanuad ได้รับ ภารกิจมาจาก POPมั้ยอีกแล้วนะครับผมซึ่ง
นั่นก็คือ ออกแบบเมโลดี้เพลง
ลงไปบนเนื้อเพลงที่มีอยู่แล้ว
ซึ่งความพิเศษของเนื้อเพลงเนี่ยเป็นทางทีมงานเทพลีลาทั้ง ห้า คนช่วยกันแต่งในแต่ละท่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าดนตรีที่เขาทำมานั้นเป็นอย่างไรนะคะ
คีย์ B flat เนาะ
ท่อนบิดท่อนฮุกอะไรมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ดนตรีที่ให้มานะครับมันเป็นเพลงแบบ easy listening อ่ะคือแบบเนิบๆไปเรื่อยๆนะแต่ก็ฟังสบายนะครับแล้วก็ความยากก็คือหลังจากฟังเพลงจบความยากคือไม่รู้เลยว่าท่อนไหนเป็นท่อนไหนเพราะว่ามันมีความเท่าๆกันไปหมดเลยทุกท่อนนะครับ
นี่แค่หนึ่งนาทีเนี่ยหนึ่งนาทีเลยเนี่ยนั่นคือ word เหรอ
เขาให้เนื้อเรามาเผื่อถ้ามีเนื้อแล้วเราอาจจะสามารถแกะออกได้ว่า มันท่อนไหนมันเป็นท่อนไหนนะ
มีออกมาทั้งหมดมี verse หนึ่ง verse สอง pre hook hook bridge ผมก็ทำออกมาประมาณประมาณนั้นเหมือนกันก็น่าจะพอยัดได้มั้ง
ชื่อเพลงว่า โรคกลัวความรัก ตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรยิ่งกว่าโรคโควิดแล้วปะ
ก็ผมได้ฟัง แต่ว่าพอได้ฟังเพลงเนี่ยคือหน้าคุณเอก season five ลอยขึ้นมาเลยแล้วคอนเซ็ปต์คือกลัวความรักอีกโอ้โหหน้าสงกรานต์ลอยขึ้นมาอีกคู่กันเลย
อ่า
สองตัวนี่กลัวความรักชิบหาย โถ
คือคอนเซปต์ไม่ไม่ไม่เข้ากับไม่เข้ากับสันดานของเอ้ยโทษทีโทษทีฮะคอนเซปต์ไม่เข้ากับลักษณะนิสัยส่วนตัวของเขานะฮะ
ผมจำได้ ตอนตอน ไม่
ผมเคยได้ยินนะ อาการนี้มีอยู่จริงนะครับมีอยู่จริง
อาการกลัวความรัก philophobia อยากมีความรักแต่อีกใจหนึ่งก็ กลัวว่าจะเกิดผลบางอย่างกับร่างกายเหรอ
เช่น ตื่นกลัว มีเหงื่อออก หัวใจเต้นเร็ว
หายใจลำบาก
คลื่นไส้เป็นต้น
เฮ้ยจริงจังอะเนี่ย จริงจังอะเนี่ย
ขอขอพูดเรื่องเพลงนิดนึง
อ่ะโอเค
มันทำให้รู้สึกแบบเฮ้ยอยากจะออกไปร่าเริงอยากจะออกไปนู่นไปนี่แต่แบบเหมือนเป็นคนเป็น introvert อะอยากจะให้คนชวนไปนู่นไปนี่เฮ้ยทำไมเขาไม่ชวนกูไปนั่นเลยวะทำไมเขาไม่ชวนกูไปทะลงทะเลเลยวะแต่สมมติถ้าเขาชวนมึงไปไหมมึงก็ไม่ไป
เนื้อเพลงคือ verse หนึ่งในบางครั้งอาจจะดูเหมือนว่าฉันไม่เคยสนใจใคร ความรักไม่มีความหมายดูไม่ใช่เรื่องใหญ่
เอ่อท่อน verse นี่เราชอบ เราชอบความแบบ งั้นเราจะ keep ตรงนี้ไว้ เราจะไม่ขึ้นเมโลดี้มาตั้งแต่ตอนเริ่มแบบ
ในบางครั้งฉันจะอาจดูเหมือนว่าฉันไม่เคยสนใจใครอย่างนี้เหรอ ความรักไม่มีความหมาย ดูไม่ใช่เรื่องใหญ่ เย่เย่ ชิบหาย ดนตรียังไม่จบเลยเนื้อหมดแล้ว
ความจริงแอบกลัวความรักเหมือนมองจากที่สูงลงไป เฮ้ย ก็ขามันสั่นทุกที เจอทีไรแทบลืมหายใจ เฮ้อ
นอกจากกลัวความรักแล้วยังกลัวความสูงด้วยนะคะ
ความจริงแอบกลัวความรัก เหมือนมองจากที่สูงลงไป ก็ขามันสั่นทุกที
Pre-hook ฉันรู้ว่ามันเสี่ยงกับความรู้สึกที่เธอกำลังจะเจอ แต่ฉันอยากลองอีกสักครั้ง ลองที่จะเสี่ยงเพื่อจะได้อยู่กับเธอ
คือเมื่อกี้ท่อน verse มันแบบซอยๆมาหน่อยหนึ่งใช่ไหม พี่ฮุกก็เลยอยากได้ความต่างที่ว่าแบบลาก ลากก่อนแล้วค่อยแบบซอยทีหลังอะไรเงี้ย ลากมาก่อนแล้วค่อยซอยอะไรเงี้ย
ว่ามันเสี่ยงกับความรู้สึกที่กำลังจะเจอ แต่ฉันอยากลองอีกสักครั้ง
ฮุกก็คือ ฉันน่ะรัก รักเธอมาตั้งนานแล้ว ชาตินี้ก็คงไม่แคล้ว <laughs> ชาตินี้ก็คงไม่แคล้ว ได้แค่มองเธออยู่ไกลๆ
อ่ะเดี๋ยวคำนวณ range เสียงของตัวเองก่อนนะครับ เราไปที่ท่อนฮุกก่อนดีกว่า range น่าจะอยู่ประมาณนี้
ต่อมาก็อยากให้มีแบบเขาเรียกว่า focal point อะเป็นโน้ตที่สูงอะไรเงี้ย คนไทยชอบที่แบบมีโน้ตแบบที่แบบอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองหาที่ใส่ ฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วชาติที่เขาไม่คล้ายได้มองเธออยู่ไกลๆปากสั่นหายใจเร็วเพราะใจเนี่ยเนี่ยตรงนี้ต้องมีเพราะใจต้องสูง ใจแปลว่าใจฉันมันหวั่นไหว
แค่คิดถึงเธอที่ไร มันมีอาการทุกที
มีท่อนบริดด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ใจของฉันมันกำลังจะสลายไป
อยากขอให้เป็นเธอได้ไหมมารักษาดวงใจของฉันมารักษาดวงใจของฉันหน่อย
อยากจะขอให้เป็นเธอได้ไหม มารักษาดวง ใจของฉัน
เฮ้ยเอาจริงๆนะในในเนื้อเพลงทั้งหมดเนี่ยชอบท่อน verse สองมากที่สุดเลย ความจริงแอบกลัวความรักเหมือนมองจากที่สูงลงไป เท่
เขียนมาไม่สงสารกูเลย
เนื้อเพลงที่ ค่อนข้างสเปซสปะเลยทีเดียว คือมันก็แบบมาจากหลาย ๆ คน แล้วก็โจทย์ของเราวันนี้เราจะต้องคิดเมโลดี้ตามเพลงพวกนี้ใช่ไหมคะ
สรุปแล้วก็คือนี่ก็คือเป็นเพลงแอบรักเพลงหนึ่งนะครับ เป็นป๊อปไทยในช่วง สองพัน นึกถึงเพลงแบบลมลมหนาวอะไรเงี้ย ที โฟร์ ที อ่ะเพราะฉะนั้นเมโลดี้ก็จะคิดให้เป็นในทางประมาณนั้นนะครับ
เอ้า เดี๋ยวลองดู
ในบางครั้งอาจจะดูเหมือนว่าฉันไม่เคยสนใจใคร ความรักไม่มีความหมายดูไม่ใช่เรื่องใหญ่ Hey ความจริงแอบกลัวความรักเหมือนมองจากที่สูงลงไป ก็ขามันสั่นทุกที เจอเธอที่ไรแทบลืมหายใจ ฉันรู้ว่ามันเสี่ยงกับความรู้สึกที่กำลังจะเจอ แต่ฉันอยากลองอีกสักครั้งลองที่จะเสี่ยงเพื่อจะได้อยู่กับเธอ ฉันน่ะรักเธอมาตั้งนานแล้วชาตินี้ก็คงไม่แคล้วได้แค่มองเธออยู่ไกลไกล ปากสั่นหายใจเราเพราะใจฉันมันหวั่นไหวแค่คิดถึงเธอทีไรมันมีอาการทุกที แต่ตอนนี้ใจของฉันมันกำลังจะสลายไป อยากจะขอให้เป็นเธอได้ไหมมารักษาดวงใจของฉัน ฉัน น่ะรักเธอมาตั้ง นานแล้ว ชาตินี้ก็คงไม่แคล้ว ได้แค่มองเธออยู่ไกลไกล ปากสั่นหายใจเร็ว เพราะใจฉันมันหวั่นไหวแค่คิดถึงเธอทีไร มันมีอาการทุกที
ขอเชิญส่งให้พี่ๆน้องๆ คนต่อไปเอาไปลองทำกันดูนะครับ ฮู้
ในบางครั้งอาจจะดูเหมือนว่าฉันไม่เคยสนใจใคร ความรักไม่มีความหมาย ดูไม่ใช่เรื่องใหญ่ ความจริง แอบกลัวความรักเหมือนมองจากที่สูงลงไป ก็ขามันสั่นทุกที เจอเธอที่ไร แทบลืมหายใจ ฉันรู้ ว่ามันเสี่ยง กับความรู้สึกที่กำลังจะเจอ แต่ฉัน อยากลองอีกครั้ง ลองที่จะเสี่ยงเพื่อจะได้อยู่กับเธอ ฉันรักรักเธอมาตั้งนานแล้วชาตินี้ก็คงไม่แคล้วได้แค่มองเธออยู่ไกลๆปากสั่นหายใจเร็วเพราะใจฉันมันหวั่นไหว แค่คิดถึงเธอที่ไร มันมีอาการทุกที แต่ตอนนี้ใจของฉันมันกำลังจะสลายไป อยากจะขอให้เป็นเธอได้ไหม มารักษาดวงใจของฉัน ฉันรักรักเธอมาตั้งนานแล้วชาตินี้ก็คงไม่แคล้วได้แค่มองเธออยู่ไกลๆปากสั่นหายใจเร็วเพราะใจฉันมันหวั่นไหว แค่คิดถึงเธอที่ไร มันมีอาการทุกที
นักผมขอส่งต่อให้กับนักร้องคนต่อไปเลยแล้วกันนะฮะว่าจะร้องเพลงนี้ออกมาเป็นแบบไหนนะส่วนผมได้ประมาณนี้นะครับนี่ผมยังต้องพึ่งตัดต่อเลยนะ เพราะว่าลืมได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้านะครับผมนะฮะ อ่ะยังไงก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะส่งต่อไปกับคนต่อไปเลยจ้า
ใน บางครั้ง อาจจะดูเหมือน ว่าฉันไม่เคยสนใจใคร ความรักไม่มีความหมายดูไม่ใช่เรื่องใหญ่ ความจริง แอบกลัวความรักเหมือนมองจากที่สูงลงไป ก็ขามันสั่นทุกทีเจอเธอที่ไร แทบลืมหายใจ ฉันรู้ ว่ามันเสี่ยง กับความรู้สึกที่กำลังจะเจอ แต่ฉัน อยากลองอีกสักครั้ง ลองที่จะเสี่ยงเพื่อจะได้อยู่กับเธอ ฉันรักรักเธอมาตั้งนานแล้วชาตินี้ก็คงไม่คล้าวได้แค่มองเธออยู่ไกลๆปากสั่นหายใจเราเพราะใจฉันมันหวั่นไหว แค่คิดถึงเธอที่ไร มันมีอาการทุกที แต่ตอนนี้ในใจของฉัน มันกำลังจะสลายไป อยากจะขอให้เป็นเธอได้ไหม มารักษาดวงใจของฉัน ฉันรักรักเธอมาตั้งนานแล้วชาตินี้ก็คงไม่คลาได้แค่มองเธออยู่ไกลๆปากสั่นหายใจเราเพราะใจฉันมันหวั่นไหว แค่คิดถึงเธอที่ไร มันมีอาการทุกที จบแล้ว ขอบคุณมากนะครับจบแล้วนะครับผม ก็ ขอบคุณป๊อปไม้ด้วยนะครับที่ชวนมานะครับผม
ในบางครั้งอาจจะดูเหมือนว่าฉันไม่เคยสนใจใคร ความรักไม่มีความหมาย ดูไม่ใช่เรื่องใหญ่ ความจริงแอบกลัวความรักมันมองจากที่สูงลงไป ก็ขามันสั่นทุกที เจอเธอที่ไร แทบลืมหายใจ ฉันรู้ว่ามันเสี่ยง กับความรู้สึกที่กำลังจะเจอแต่ฉัน อยากลองอีกสักครั้ง อยากลองได้จะเสี่ยงเพื่อเธอที่อยู่กับเธอ ฉันน่ะรักแต่เธอตั้งนานแล้วชาตินี้ก็คงไม่แคล้วได้มองแค่เธออยู่ไกลๆปากสั่นหายใจเร็วเพราะใจฉันมัน หวั่นไหว แค่คิดถึงเธอที่ไรมันก็มีอาการทุกที ก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้ร่วมสนุกนะครับกับการ กับการ challenge ครั้งนี้นะครับเป็นการทดลองผมชอบแบบนี้มากเลยนะครับในการแบบระดมไอเดียอะไรอย่างเงี้ยครับว่าได้เจอสิ่งใหม่ที่มันเพราะกว่าเดิมดีกว่านั่งทำคนเดียวอะไรเงี้ยเนาะขอบคุณมากนะครับ
ในบางครั้งอาจจะดูเหมือนว่าฉันไม่เคย สนใจ ใคร ก็ความรักไม่มีความหมายดูไม่ใช่เรื่องใหญ่ ความจริง แอบกลัวความรัก เหมือนมองจากที่สูงลงไป ก็ขามันสั่นทุกทีเจอเธอที่ไรเธอลืมหายใจ ฉันรู้ ว่ามันเสี่ยง กับความรู้สึก ที่กำลัง จะเจอแต่ฉันอยากลองอีกสักครั้ง ลองที่จะเสี่ยงเพื่อจะได้อยู่กับเธอ ฉันรัก รักเธอมาตั้งนานแล้วชาตินี้ก็คงไม่แคล้วได้แค่มองเธออยู่ไกลๆปากสั่นหายใจเร็วเพราะใจฉันมันหวั่นไหวแค่คิดถึงเธอที่ไร มันก็มีอาการทุกที โอ้แต่ตอนนี้ใจของฉัน มันกำลังจะสลายไป อยากจะคอยเป็นเธอ ได้ไหม มารักษาดวงใจของฉัน ฉัน รัก รักเธอมาตั้งนานแล้วชาตินี้ก็คงไม่แคล้วได้แค่มองเธออยู่ไกลๆปากสั่นหายใจเร็วเพราะใจฉันมันหวั่นไหวแค่คิดถึงเธอที่ไร มันก็มีอาการทุกที
หลังจากได้ฟังเพลงโรคกลัวความรักที่ว่านออกแบบเมโลดี้แล้วเนี่ยทุกคนคิดยังไงกันบ้างชอบของใครมากที่สุดก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะและนอกจากเพลงโรคกลัวความรักที่ว่านได้แต่งวันนี้แล้วเนี่ยมันก็มีเพลงของว่านด้วยค่ะก็อย่าลืมเข้าไปฟังเพลงพอแล้วนะคะซิงเกิลใหม่ล่าสุดของว่าน
ไม่ต้องกลับมาจ้าไม่แค่เลยว่าเธอจะต้องนอนกอดฉันแบบวันนั้น
ได้ใน YouTube ของ Love Is นะคะแล้วก็ฟังได้ในทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวว่านขอตัวไปฟังเพลงโรคกลัวความรักก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันในโอกาสหน้าบ๊ายบาย
ผลงานล่าสุดของพวกเรา Season five นะครับนั่นก็คือเพลงไหว้หลานะครับผม
คนแบบนี้เลิกไปสักทีได้ไหมฉันวายละ เลิกไปสักทีได้ไหมฉันขอ
ยังไงฝากให้ทุกคนไปรับชมรับฟังนะครับในช่องทางทั่วไปเลยนะครับสตรีมมิ่งแล้วก็ เอ็ม วี เรามีใน YouTube แล้วนะครับผม ก็ยังไงลองไปติดตามนะครับกับช่อง Pop มั้ยฝากด้วยนะครับผมวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆฝากช่องไป พูดอะไรก็ได้ให้ช่องเราคน subscribe เยอะเท่า Pop มั้ยอ่ะ
ยังไงก็ขอฝากช่อง Tattoo Colour ที วี ด้วยฮะ ขอเกาะกระแสเกาะหน่อยนะฮะ ขอเกาะช่องไปด้วยนะครับผม
อ่า
เป็นกาฝากหน่อยนะครับ
ทุกวันนี้
ทำกันเองนะครับผม
ตัดกันเองแล้วทุกวันนี้ไม่มีงานโชว์นะ
ก็
อืม
ฝากช่อง Tattoo Color ที วี เอาไว้ด้วยนะจ๊ะ
ไม่พูดนะจ๊ะไม่เอา
อ๋อเหรอ อ๋อ ได้
ครับผมเจอกันครับเจอกันเนี่ย
ป๊อปมั้ย